สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนในช่องไอ้บ่าวหลักสี่พาเลาะครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดได้เลยตลาดบัวขาวมื้อนี้แรงมื้อนี้มาลุ้นกันครับบ่ลุ้นบ่ลุ้นคนหรอกพี่น้องว่าสิซื้อของมาซื้อมาลุ้นฝนดีกว่าผมว่ามื้อนี้จักสิตกบ่ตก หลายนัดแต่สองนัดนะครับนัดที่แล้วก็ตกนัดนี้ก็มืดมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิครึ้มมาซื่อๆได้สิตกหรือบ่ตกเนาะคอยติดตามครับพี่น้อง ของก็กำลังสิลงพี่น้อง เออ เออ โอ้ยหมกถั่วหอม ข้างหลังนี่แม่นเบิดครับพี่น้องของมามา เออ แม่นมะเขือเทศครับเต็มมาเนี่ย อัดของมาหลายครับรอบนี้
เก้าค่ะสามอย่างห้าสิบค่ะอันนั้นเป็นยี่สิบรวมได้
ตกอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยฝน เนี่ย เนี่ยเบิ่ง ตกวันพฤหัสยามใดก็ตกยามนั่นเนาะ ยากลำบากน้ำฝนคักยี่นี่ ปวดแล้ว ตกยามเวลาคนสิมักมาซื้อของพอดีครับ ตกแห้งพร้อม ตกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยฝน เป็นจังไหนเนาะเนาะที่สิตกทุกวันพฤหัสทุกวันอังคารที่งานมีตลาดทั้งส้นบัวขาวเขาวงใช่นะพี่น้องเลย พักแต่แห้งเอามาหลายครับพี่น้อง ตัวน่ะเต็มมายะอยู่พัก ตกสิเฮ็ดจังไหนล่ะ ตกช่วงคนมา เงียบเงียบเงียบ โอ้ย โอ้ ร้านเสื้อผ้าลงบ่ได้ครับพี่น้อง เลือกเลยนะครับยี่สิบสามอย่างห้าสิบนะครับ ยี่สิบสามอย่างห้าสิบเลยครับผม ได้ครับรวมได้
ห่อละสามห้าค่ะ
ฝนเศร้าตกแล้วครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็พี่น้องเขาก็ออกมานะครับ ออกมาหาซื้อของแล้ว ครับผม ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับร้านไส้กรอกครับพี่น้องไส้กรอกทอดด้วยพี่น้องเด้อ มีรสเปรี้ยวไม่เปรี้ยวชิ้นละห้าบาทครับพี่น้อง โอ้
ได้กลับมา
ตลาดเย็นบัวขาวนะพี่น้อง เย็นบัวขาววันพฤหัสครับผมแวะมาซื้อหาเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องครับผม เพิ่นเฮ็ดสดๆใหม่ๆโอ้ยเฮียขนมตาลก้อนใหญ่ๆครับตุ้ย
เป็นพี่มอน
เต็มคำเต็มคำครับพี่น้อง เฮ็ด
แท้ค่ะ
บ่มีสารแน่นอนเจือปนนะมีมีแต่บ่มีบ่มีแป้งโอ้ยมีแต่สารอะไร
สารค่ะสารอร่อยค่ะ
ครับผมโอ้
เอาแบบว่ามีน้ำตาลเหรอคะ
ตีโทแม่งกระพุ่งเนี่ยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะพี่น้องนะแม่งกระพุ่นย่างซื้อสิบไม้แถมไม้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ตลาดยามมะแลงวัดพฤหัส อยู่อำเภอกุชินารายหรือบัวขาวเฮานะพี่น้อง แวะอุดหนุนน้องสาวหลาเฮานำหน่อยเด้อ ปลาทูหมักทอดเด้อพี่น้องเด้อทอดสดๆใหม่ๆครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ เนี่ย แวะอุดหนุนเพิ่นได้ครับคุณแม่เพิ่นมาขายทุกเย็นวันพฤหัส ครับผมถ้าฝนบ่ตกนี่ฝนลงหลายก็นี่แน่นอนครับสำหรับปลาทูหมักปลาทูทอดตัวใหญ่ๆเฮา ครับผมแวะอุดหนุนครับผมปลาทูหมักปลาทูหอมเนาะแวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทั้งนี่ล่ะครับวันพฤหัสยามมื้อแลงของอำเภอกุชินารายจังหวัด กาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง ตามนี้นะครับ โอ้ สามอย่างห้าสิบได้นะครับ รวมได้ฝั่งนู้นได้หมดครับ ครับเลือกเลยนะครับเลือกเลยยี่สิบสามอย่างห้าสิบครับ เดี๋ยวได้ครับ
วันละเจ้าขาย
เพราะสามสิบนี้สามห้าครับ
เราต้องไปเพื่อนจะบอกว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เออเนี่ยครับห้าสิบบาทครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขึ้นไม่ทันบอกนะครับ ขอบคุณนะครับ
เป็นนะคะอารมณ์เซอร์
ขอบคุณพี่น้องไทยบัวขาวครับเพิ่นแวะอุดหนุนดีดีครับ แม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อันนี้ยี่สิบในถุงยี่สิบครับทำเป็นสามอย่างห้าสิบได้ครับสลัดหัวนี้อันนี้ อันนี้สามสิบบาท กับอันนี้สามสิบอันนี้สามห้าเออหัวหนึ่งเนาะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แหละครับตลาดนัดวันพฤหัส อยู่หน้าศาลเจ้าปู่กุดเป่งบัวขาวเฮาครับพี่น้อง ศาลเจ้าปู่บัวขาวครับ ตลาดใหญ่ครับพี่น้อง ลงรถ คำแหละพี่น้องเฮาก็ยังให้การตอบรับดีครับ สำหรับร้านผักของผมเองก็ได้ แต่ของก็ยังหลายเติบอยู่ได้พี่น้อง คนก็เริ่มบางตาแล้วครับ ของก็ บางตา บ่ปานใดดอกครับพี่น้องมื้อนี้ ของยังหลาย โปวดแล้วเนาะพี่น้องตกคักตกแน่ฝนก็ได้ ตกบ่อันนั้นจักเทื่อวันพฤหัสยามใดก็ตก สิบบาทครับ สรุปผลงานมื้อนี้ก็ฝนก็ตกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ผักก็เอายังอันนั้นอยู่จักหน่อยอยู่ยังเหลือหลายอยู่ดอกต่อตลาดเช้ามื้ออื่นคำพูงครับ อ่าก็สรุปยอดว่าผักก็ยังโอเคฝนก็ตกคือเก่าเนาะพี่น้องนะ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณในหลายๆที่ผู้ใดมาเบิ่งจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อ้ายบ่าวหลักสี่พาเลาะขอบคุณในหลายๆครับ